ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มีรถสวยๆ ราคาถูกๆ มาแนะนำอีกแล้วนะครับผม คราวนี้เป็น Nissan Cefiro นะครับ ปี สองพัน ราคา 43,000 บาทเท่านั้นนะครับผม รถขับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใครพร้อมขับกลับได้เลยนะครับ ราคานี้ด่วนๆ คงอยู่ไม่นานนะครับ เครื่องดีนะครับ ความร้อนนิ่งเกียร์ออโต้ครับผม ตอนเช้าเจ้าของบอกว่าต้องเข้าเกียร์สองออกตัวนะครับ ช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับ ภายในยังสวย สีรอบคันเต็มนะครับทำมาสีทำมาก็ประมาณ สามหมื่น ทั้งคันนะครับผม สีทำมาใหม่สวยๆใช้กันยาวๆนะครับ หลังคาสวยเลยนะครับ ไม่มีผุครับผม เครื่องเสียงมีนะครับ เสียงใสแอร์เย็น รถพร้อมขับได้เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆผมไม่มีรอยชนนะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ